แม่ไปเที่ยวกับหนูไม่ได้ลูก ไปไม่ได้ป๊าป๊าทำงานต้องรอป๊าป๊าด้วยวันเสาร์อาทิตย์แล้วกันนะ ป๊าป๊าบอกว่าไปเที่ยวไม่ได้ช่วงนี้โควิดลูกเหรอ เอา ก็มันเป็นโควิด แม่ก็พูดแม่ก็บอกหนูแล้วเนี่ยมันไปเที่ยวไม่ได้ พี่ด้วย โอ้ เดี๋ยวเอาไว้โควิดหายนะลูกนะ คิดถึงแม่มากๆโอ้ เดี๋ยวแม่พาเข้าไปในบ้านอีกครึ่งชั่วโมงแล้วลูกนะ โอเคเดี๋ยวแม่เข้าไปในห้องก่อนนะลูกนะ เดี๋ยววันว่างๆเดี๋ยวพาไปขับรถเล่นนะลูกนะเสาร์อาทิตย์นะ เอามั่วที่ไหนเรา
แม่พูดนะ
<laughs> ไปมั่วเนี่ยก็ตินน่ะมั่ว คิดถึงซิลเหรอคิดถึงซิลทุกวันเลย
เอาพูดนะ
แม่เข้าไปข้างในแล้วนะ โอเคเดี๋ยวบอกซิลให้ ช่วงนี้มันโควิดเดี๋ยวลูกมันไปก็ลำบากอ่ะ
พูดไป
ทำไมล่ะพูดก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้เดี๋ยวแม่เข้าไปข้างในแล้วนะถ้าอย่างนั้นอ่ะ ไม่ไป วันนี้วันจันทร์ป๊าป๊าทำงาน ป๊าอะไรล่ะไปไม่ได้ป๊าป๊าทำงานไม่ว่าง
ป๊าพูด จะพูดยังไงนะ
เอาจะพูดทำไมล่ะก็ป๊าป๊าไม่ว่างอ่ะแม่ก็บอกหนูนี่ไงว่าไปเที่ยวไม่ได้ จะมางอนอะไรอ่ะ แม่ไปเที่ยวกับหนูไม่ได้ลูก ไปไม่ได้ป๊าป๊าทำงานต้องรอป๊าป๊าด้วยวันเสาร์อาทิตย์แล้วกันนะ ช่วงนี้ไปเที่ยวไหนก็ไม่ได้อะโควิดอะลูก กี่วันก็ไม่ได้อะลูกเดี๋ยวแม่พาได้แค่ขับรถเล่นอะไปไหม คิดถึงสิ คิดถึงการเที่ยวคิดถึงการขับรถเล่นน่ะ จัสตินก็คิดถึงใช่ไหมลูกแต่โควิดอ่ะมันทำไงได้อ่ะลูกมันไปไม่ได้ 2 ทุ่มก็เข้าบ้านแล้ว จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บแล้วไง อ๋อจุ๊บซิลด้วย ไม่ได้จุ๊บแม่เหรอ โอ๊ยกวนมากเลยนกตัวเนี้ย ทำไมกวนอย่างเงี้ยลูกฮะ คิดถึงสิ คิดถึงจัสตินน่ะ
ป๊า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 
ฮะ คิดถึงป๊าป๊าด้วยเหรอ เดี๋ยวแม่บอกให้
คิดถึงจิว
เอา สรุปคิดถึงซิล ไม่ได้คิดถึงป๊าป๊าเหรอ
ป๊าป๊าอ้วก
เอาป๊าป๊ามั่วด้วย
คิดถึงแม่เลยค่ะ
อ๋อคิดถึงนิดเดียวเหรอป๊าป๊าน่ะ เดี๋ยวแม่บอกให้ว่าคิดถึงซิลมากคิดถึงป๊าป๊านิดนึงนะลูก โอเค
เดี๋ยวแม่เข้าไปข้างในละ เอาอะไรไหม
เอาไปสิ
โอ้ <laughs> จะบ้าเหรอ กินได้ไงเหรอลูก
แม่คิดถึงไหม
คิดถึงแม่กับป๊าป๊า
อ๋อคิดถึงแม่กับป๊าป๊าด้วย คิดถึงแฟนคลับไหม
คิดถึงแม่ รักแฟนคลับ รักแฟนคลับ รักแฟนคลับ
รักแฟนคลับด้วย โอ้โห รู้จักคิดถึงคนโน้นคนนี้รักคนนั้นคนนี้
คิดถึงกันด้วยนะครับ
อ๋อคิดถึงกันด้วยนะครับจัสตินบอก FC ว่าคิดถึงกันด้วยนะครับ
Okay.
ไม่ได้ทำคลิปนานอย่าลืมกันนะครับ ป๊าป๊าบอกว่าจัสตินคิดถึงป๊าป๊ามาก
ป๊าป๊าอ้วกแม่อ้วก
เอา
แม่ต้องพูดยังไงนะแม่กับป๊าป๊าอ้วก
อ๋อ <laughs> สรุปหนูคิดถึงใครบ้างอ่ะลูก
อาจจะคิดถึงแม่กับป๊าป๊า
โอเค
แม่ต้องพูด
โอเค คิดถึงอยู่แล้วเนาะ คิดถึงไทเกอร์ไหม
คิดถึงแม่กับป๊า
อ๋อ คิดถึงแม่กับป๊า น้องไทเกอร์ไม่คิดถึงเนาะ น้องไทเกอร์น้อยใจแย่เลย โอเค เดี๋ยวแม่บอก FC ให้